ก่อน กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง กะมื้อนี้กะเป็นมื้อพิเศษเนาะพี่น้อง ซึ่งก็คือว่าน้องนิวหั้นอยากได้รถถีบแฮงพี่น้อง ไห้แอ่วแม่มาแต่พุ้นละเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็แบบบ่ได้ไห้แบบบ่ได้แอ่วเทิงหั้นแบบไห้ฮ้องดอกพี่น้อง แต่ว่าน้องหั้นหลิ้นรถเก่าเนาะ หลิ้นจูงไปจูงมาเนาะ โซ่มันตก ตีนมันหักมันเพหยังกะอยู่หลิ้นอยู่หั้นพี่น้อง กุมเอาโซ่ขึ้น กุมสูบตีนหยังมันจั่งซี้นะ แม่ก็เลยแบบอีต้น <laughs> ก็เลยว่ากับพ่อเพิ่นว่าสิซื้อให้ลูกบ่เนาะ เพราะว่ามื้อก่อนหั้นแม่น้องนิวหั้นลองไปถามเบิ่งราคาแล้วพี่น้อง มันก็บ่ได้สูงปานใดเนาะ ถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็ประมาณอยู่ 500 บาท 400 ปลายกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง ก็เลยว่ามื้อนี้ว่าสิซื้อให้น้องเนาะ แต่ว่าเงินที่จะมาซื้อนี่ก็แม่บ่ได้เงินแม่ดอกเนาะ ก็คือเงินที่หยอดกระปุกตั้งแต่เป็นปีพุ้นแหละพี่น้อง ตั้งแต่คราวเก็บมะกอก ขายหยอดกระปุกเนาะ แล้วก็เงินผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าเงินผู้นั้นผู้นี้ให้เนาะ กะแบ่งไปหยอดอยู่ในกระปุกหั้น แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันสิพอรถถีบบ่เนาะ คันว่าบ่พอแม่ก็สิได้เติมให้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็สิมาแกะเบิ่งก่อนพี่น้อง ไปลุ้นเนาะว่าหมู่น้องนิวสิได้จักแสนพี่น้องป้า ฮะ
ตั้งกี่ได้ละแก
บ่ฮู้ <laughs> อาบน้ำแล้วเด้อ ไปซื้อรถเด้อ ไป อยู่ไส หมู่อยู่ห้อง อยู่ห้องในไส ไป ไปเอาบัดนี้ แล่น มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหน่อยสิลองแกะเนาะ เอาแกะเบิ่งดูนี่ จกออกมาเงินน่ะ จกออกมาลูก <laughs> แต่ว่าหมูนี่ก็คือแม่หั้นเจาะตั้งแต่เทื่อก่อนแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าเงินหั้นเฮาบ่ได้เอาออกเนาะ ก็เจาะไว้ซื่อๆเนาะ แล้วก็บ่อยากซื้อตัวใหม่เนาะ เจาะก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็ใส่ตัวเก่า <laughs> นี่ น้องนิวเพิ่นก็สิแกะเอาเนาะ เอาแกะเอาลูก
ก็ได้
<laughs> น้องเนย โดย น้องเนยกะถอกท้องพี่น้อง น้องเนยเถิงหลวงเนาะ แม่พาไปสามคลินิกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กะกินยาติดตามอาการไปเนาะ ถ้าบ่เซาก็สิได้เอาไปนอนโฮงหมอเลยเนาะ นี่อีหล่าคนงามแม่นดุ่มผู้ นอนเล่นไป โอ้ นี่ได้ใบหนึ่งมาแล้ว เอาแกะแกะลูกแกะ เออ เก่งหลาย เก่งหลาย
แม่ นี่ อันนี้รุ่นพ่อ แม่ อันนี้รุ่นพ่อ
พ่อขึ้นเลย
แม่ อันนี้รุ่นพ่อ อันนี้รุ่นพ่อ
นับไปซื้อรถถีบนะ
เอาพ่อนับ นับซอยเฉพาะ
รถถีบบ่เอาบ่
สิไปซื้อรถถีบบ่เอาบ่รถถีบค่ะ
บ่เอารถถีบใหม่บ่เอาบ่
นี่ออกมาแล้วพี่น้อง ก็มีทั้งใบน้อยใบใหญ่เนาะนี่ ส่วงหนึ่งก็ปอนปอนปอนดุอยู่ แล้วก็ส่วงหนึ่งก็บ่ได้ปอนพี่น้อง นี่ใบใหญ่ใส่แต่ใบใหญ่เด้อนี่ กะมานับเบิ่งเนาะ จักสิได้ส่ำใด แต่ว่าเห็นๆเบิ่งกะน่าจะพออยู่ติบ่ นี่น้องนิวกะนับเงินแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พี่น้องเดาเบิ่งดูนี่สิได้เท่าใดเนาะ <laughs> แล้วแล้ว ก็คือได้อยู่ 333,000 พี่น้อง หักค่ารถถีบอยู่ 220,000 ก็สิเหลืออยู่ประมาณ 113,000 เนาะ โดยกะสิเอาไว้ต่อยอดอีกพี่น้อง ตัวสิมันเหลือเนาะ กะสิเอาแต่ 220,000 ไปซื้อ เพราะว่ามีเป้าหมายอีกข้างหน้าพี่น้อง หาน้องใหญ่อีกต่อหน้าไป บางเทื่อเพิ่นมีแนวอยากได้เนาะ ก็สิได้เอากระปุกนี่แหละไปซื้อ โดย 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 อยากซื้อรถถีบ ไป ไป แม่พาไปซื้อ นี่เนาะพี่น้อง กะอดทนอดออมมาอยู่ประมาณปีกว่าๆ เนาะ จั่งได้ส่ำนี้ ขายมะกอก ปีนี้มะกอกก็กำลังหมากใหม่อีกแล้ว ลูกสิเก็บขายบ่ลูกมะกอกค่ะ เก็บขายบ่มะกอกค่ะ ขาย โอเค มาแล้วเฮาก็ไปเก็บมาใส่อีกเนาะ มา ไป บัดนี้ไปซื้อรถถีบไป แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นฮ้านหมูของแม่น้องนิวเอง เพิ่น มาเบิ่งรถให้ลูกแหน่ <laughs> เอาทางใดลูก ไปเบิ่งดู ผู้ฟังพุ้น เอาทางในๆ พุ้นลูก อันนี้ของเด็กน้อยพุ้น ของผู้ใหญ่พุ้น ตัวพุ้น ย่างเข้าไป ย่างเข้าไป โดย เด้ ลูกสิเอาคันใดลูก เนี่ยคันทางนี้เอาบ่ นี่ตัวใดนี่ ที่ทางพี้ ทางพี้เป็นหยังลูก
นะลูกหล่ะ มันจะขี่ผู้เดียว
<laughs>
ตีนมันบ่ได้ตั้น
ใช่ลูก เอาตัวใด ไปเลือกมึงดู
ที่เราไปหัว
นี่เราไปได้หัว โอ้ย ขี่ตัวเก่าหั้นเด้ อยู่เฮือนหั้นเฮ้ย ยังวะ ใส่ก่อนต้นนี้เด้เนาะ ทามื้อน่ะ เด้ลูก เททางพุ้นเด้ เอาลองเอาออกมาดูให้สีฟ้ากับสีแดงอันนั้นน่ะ จะว่าอ่านปั๊บลูกได้ติอ่าน
ได้ ได้ ได้
หลุดเด้อ
นี่สิหลุดให้โตดอก
โอ้ ดูลูกตีนมันคักอะลิ
ไปขายหามีแต่อันนั้นเด้อ ไปขายหา 1,000 ไปสิเอาน้ำโตแต่ 800 เด้อ
อ้าว มื้อนั้นเว้ากัน 220,000
โอเค
โอ้ย ว่าได้ก็ได้ ตัวพี่ เอามันก็บ่พอแล้วเงินหั่น
มันจะมาให้จักก็ได้
ป้าโธ่
ปรับอ่านมันลงนะ
เอาตัวได้ลูก หรือว่าสิเอาตัว 800 นี่บ่
เอาตัวนี้บ่ลูกอะ
เอาตัวได้ลูก
แม่เนียน แม่เนียน ขี่เป็นแล้วแดง
ยัง
ยังละคือบ่เอาตัวนี้ซะ
เอาตัวนั้นบ่ เบิ่งลองเบิ่งก่อน ไปลองเบิ่งก่อนดูลูก ไปลองเบิ่งก่อนดู เออ ป้ามันหลด ป้ามันหลด หล่มดอกลูก ยังบ่ได้เป็น
ดูลูกตัวนี้ หรือว่าจะสิเอาสีแดงนี่ก็ได้ แม่สิใช้ทานให้จังหวะ เออ
นั่งดูลูก เอาถีบเบิ่งดู
ถีบได้บ่
ละไล่ลงอันนั้นเชีย เอาตัวนั้นบ่ลูก
เอาสีอะไรเธอ
เบิ่งก่อน
เอาแดง
ใช่ลูก เอาตัวใดลูก ต้นทางนั้นกันราคาเดียวกันหมดบ่
ตัวนี้200,000ตัวเฮาเบาและ220,000
บ่โตพุ่นโต
ตัวนี้
เออ
จะ800หมดพุ่น ตัวนี้หา 350,000
เบิ่งดู 800มันถึงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
800
3-4 แสนเท่าไหร่
400,000ป้าย
เสียไปเนาะ เบิ่ง
เอาตัว800เนาะ
เบิ่งก่อนให้เพิ่นเอาเพิ่นเลือกก่อนเอาตัวใดลูก เสี่ยวอันนี้
จะเสียสีบัวบ่ลูกหรือจะเสียสีแดงลูกล่ะ
เสี่ยวอันนี้บ่ลูก
เอาสีแดงเอ้ย
คือบ่เอารถอัน ว่าเลยยังถีบบ่เป็นเลย
แม่นถ้าถีบบ่เป็นเอาตัวนี้ก่อนลอง
พอได้อยู่เนาะ กลุ่มแป้งรถอันนั้นหันคู่มืออันนึง
ดีบ่ เอาตัวนี้แหละเป็นทีเพื่อน
สิเอาอันนี้บ่ลูก เอานี่บ่ เอาหมากแล้วอันนี้ค่ะ ป้าจะเอาคืนแล้วได้ เอามาเอาบ่เอานี่บ่ หรือสิเอาตัวนี้
มึงไอ้สิเอาตัวนี้บ่ลูก
เอาบ่ลูกอันนี้เอาบ่นี่
หรือมึงไอ้สิเอาตัวนี้บ่
ฮะ เอาตัวใดเอาตัวนั้น
เอาตัวนั้น
สิเอาตัวใดสิเอาดู เอาตัวนี้อีกแหละเอาอยู่เบิ่งดูอยู่เบิ่งก่อน
อยู่ได้บ่ลูกละ
สูงแท้ๆ
สูงจังได๋จังปรับอ่านมันลงเอาขี่ดูจ้ะ
โอ้ย ขึ้นบ่หลาย
บ่หลายยาก
ย่านมีแต่อยู่
แม่นเอาตัวนี้แหละเพราะว่าสิปรับให้ลงเด้ หรือว่าสิขี่ได้บ่ได้ขึ้นเบิ่งดู
ขึ้นบ่ขี่บ่ได้
ขี่บ่ได้เอา
มีแต่อยู่เอาตัวนั้นเนาะลูกเนาะ
ตัวนั้นลูกอะ
ตัวนั้นเนาะเออเอาตัวนี้ก็เอา200,000ละวะเฮ้ย
ตัวนั้น350,000
เอาตัวได้200,000นี่เธอ เออเอาผิดแล้วเอาตัว200,000นี่แหละมันคือกันมันบ่ได้ต่างกันหลายเนาะ
ตัวนี้สิน้อยรุด
เออ
ตัวนี้สิใหญ่กว่า
เออมันบ่ได้ต่างกันหลายเอาตัวนี้ก็ได้
ตัวนั้นก็ได้
มีแต่มันสิเพแอนและมื้อลินหันบ่ได้ทันเป็นดอกไปเอาตัวนี้บ่ เออเอาตัวนี้ไปอยู่มึงดูซะ
เอาตัวนี้เนาะ เออ
แกะกระปุกผู้ใดมาซื้อเด้อแม่ก้อยเอ้ย
เออเพิ่นมีเงินเก็บคักแน่ เงินเพิ่นเองบ่นี่ฮะ
เงินเอง อันเด้โอ้คักอะไรโอ้เมื่อกี้นี่กะโลพอดีลูก คักนะลูกเอาบ่ เอาตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้เนาะเออทางล่างก็ขี่ได้เอาตัวนี้เนาะลุงเนาะ เอาตัวนี้เนาะประหยัดไปได้หลายเติบว่าจังได้แพมเพิร์ส
ฮะ
แพมเพิร์สได้อยู่บ่หรือแนวใด
แพมเพิร์สบ่มีนะจ๊ะ
บ่มีโอ้
ไปแหละเขาว่าบ่มีมันใหญ่เขาบ่ได้เอามา
ไปสั่งแพมเพิร์สพี่น้องสั่ง 3X บ่มีเนาะเอื้อยไปแต่ไทยมาซื้อเมื่อวานนี่เพิ่นว่าเด็กน้อย15โล5โลกะยัง 2X คือเก่าก็เลยใช้ได้ใช้แต่ส่ำนั้นแหละ
มันสิบ่ขับเพิ่นบ่
ครับ
น่ะ
ไปตกลงเอาตัวนี้เนาะ200,000กีบพี่น้องนี่
อืม
<laughs> ฮะจ่ายเงินก่อนใช้เงินก็ได้ แกะกระปุกมาผู้เด้อ สิบอกให้เด้อแม่ก้อย หยาดกันกับเขาหั่นนะ อ่ะ นับเอา นี่เงินกระปุกอย่างดี
ก็นับแล้ว แล้วก็แล้ว
บ่ นับอีก แกมันบ่ครบ
ก็ครบแล้วแหละ
เฮ้ย เฮ็ดได้สิเอาเมือได้ เฮ้ย คันโตบ่มัด หาแนวมัดให้เต็งในทางหลัง
มัดเนาะ
เสือกผางเนาะ
ลงมาลูกละ
ลงก่อนลูก มา มัดเสือกผางก่อน เอามาบ่ได้ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย น้องก็สิดึงกระตาเพก่อนเลย <laughs> พอดีหักโลดอันนั้นให้น้องเคลียร์ โอ้ย <laughs> ทิพย์ ไอ้ทิพย์ ทิพย์ ทิพย์
ไปลูกไป
ทิพย์ลูกทิพย์ เอ้า ตุ้ม เขาขี่ใน มา มา ใครประตูให้ โอ้ย เว้ย ก่อน ถอย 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 เว้ย มันหลบเบิ่ง พี่ก่อน ฮะ
คนอายุร้อยขี่ได้ได้สำนี
ไป เข้าไป เข้าไป <laughs> น้องก็ว่า มันถีบบ่ไป เอาลง มันน้องลงละถีบบัดนี้
ไป ไป ถีบ
เด้ โอ้ เด้ โอ้ โอ้ย ตายแล้ว
ถีบ
มา มาลูก ถีบมา ถีบมา
ถีบไป บ่เป็นสมอง
อันนี้เล่นยังว่าถีบ <laughs> ถีบยังบ่เป็น
นี่ลูก ดับอันนี้ไปนี่
เออ
ดับมา
เออ ยันเบิ่งนี่บัดนี้ ตีนเบิ่งนี่ยันลูก อะไร ข้อมัน
ยันไปพุ่นนะ เออ
ข้อมันเพะ ข้อมันอันนั้น
ผมบ่ได้แป้งจ้ะ
เออ หันเด โอ้ย คักอะลิ โอ้ ซ้อน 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 เออ โอ้ หันเด ระวังตำรวจจับเด้อ โอ้ โอ้ มันถีบเองหรือจะอยู่ตะกี้เนี่ย เดบัดถีบแล้วก็มันไปแล้วมันกลับไปเลย น้องก็หยาดพ่อน้องอะ
ลงมาสิ
เออ โอ้ย น้องก็หยาดพ่อน้อง โอ้ย ตายแล้ว น้องก็หยาด โอ้ย สิไปซื้อสองคันบ่ลูก บักหลายยอดกระปุกซื้อให้น้องบาดนี้ เออ โอ้ย ตามน้อง อ้าว หุ่น หุ่น อันนี้ก็ยังถีบสิบ่รอนเลย กะเนาะพี่น้อง ก็คือน้องนิวตอนนี้กะ 2 ปีกว่าเนาะ อีกเดือนเดียวเพิ่นกะสิครบ 3 ปีแล้วเนาะ ของขวัญวันเกิดแต่ละปีแม่ก็บ่เคยได้ซื้ออิหยังให้เนาะ บ่เคยได้จัดวันเกิด แล้วก็บ่เคยมีเค้กวันเกิดให้เพิ่นได้เป่าเนาะ ปีนี้ก็เลยว่าลูกก็ใหญ่ก็ฮู้จักความแหละ มีความอยากได้อยากมีความต้องการ คือแบบเด็กน้อยทั่วไปเนาะพี่น้อง คือดีโดยนิชาเพิ่นจะได้เป่าเค้กทุกปีเนาะ แต่ว่าน้องนิวอะยังบ่ทันได้เคยเป่าจักเทื่อ ปีนี้แม่กับพ่อก็เลยว่าซื้อให้เป็นของขวัญให้เพิ่นเนาะ แต่ว่างานวันเกิดก็คือสิบ่ได้จัดอีกคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง น้องนิวเกิดก็คือวันที่ 2 เดือน 1 2021 พี่น้อง ปีนี้ 2023 ปีหน้า ปีสิมาก็ 2024 ก็ปีกว่า 3 ปีเต็มเนาะ ปีสิมานี่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้อิหยังเนาะ ก็สิให้เพิ่นเก็บโฮมเงินถอนใส่โตโมเพิ่นคือเก่าอีกหั้นแหละพี่น้อง ถ้าว่าปีหน้าเพิ่นอยากได้หยังก็จะคอยเอาไปซื้ออีกเนาะ ก็ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เบิ่งโฆษณา บ่ข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องนิวคือเก่าเด้อพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ สบายดี
รถที่ท่องเที่ยว ไปเดินรถไฟต่อใต้รถเที่ยว ไปรถเที่ยว นี่นะ ชิว อมมมมม รถไฟต่อใต้รถเที่ยว รถเที่ยว รถไฟวิ่งไปตรง